ยาโฮ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาตามล่าหาวิวิญองเหมือนเดิมนะคะ ก็ต่อจาก อี พี ที่แล้วขออัปเดตนิดนึงนะ ว่าตอนนี้เนี่ยเรามีลายอะไรกันบ้าง ลายที่เป็น shiny ตอนนี้นะคะก็คือ Ocean Polar Elegant และ Modern และกฎในการหาในครั้งนี้ก็ยังคงเหมือนเดิมเลย นั่นก็คือ หนึ่ง ห้ามใช้ hack ใน Pokemon Go ที่บินไปหมุนโปเกสต็อป สอง จะต้องรับโปสการ์ดจากเพื่อนหรือเราหมุนเสาเอง สาม จะต้องจับตัวธรรมดา หก ตัว และ shiny อย่างน้อย หนึ่ง ตัวต่อลวดลาย สี่ จะต้องกลับไปทำใน Pokemon Scarlet Violet เท่านั้น ห้ามกลับไปทำใน Generation ของ X and Y และ Legend ซี เอ ซึ่งใน อี พี นี้ก็จะมี Tutorial สอนเอาโปสการ์ดเข้ามานะคะ ให้เรากดมาที่ Mystery Gift แล้วไปตรง Connect Pokemon Go และทำการส่งโปสการ์ดมาจากสมุดภาพ เลือกอันไหนก็ได้ แล้วก็กดส่งมาที่ Nintendo Switch ซึ่งวิวิยังก็จะเปลี่ยนลายไปตามโปสการ์ดที่เราได้ส่งเข้ามาเป็นที่เรียบร้อย เผื่อคนสงสัยนะคะว่าทำไมเราไม่ทำใน Pokemon Legends ซี เอ นะคะ เพราะตอนนี้เนี่ย Pokemon Home ใน ซี เอ ยังเอา Pokemon ออกมาไม่ได้เนาะ แล้วก็กฎของเราคือหาใน Pokemon Scarlet Violet แล้วอีกอย่างใน ซี เอ เนี่ยทำได้แค่ลายเดียวก็คือลายมาจิลนะคะ หรือลายสีชมพูอันนี้ ถ้าอยากจะได้ลายอื่นก็จะต้องส่งโปสการ์ดมาทำใน Scarlet Violet อยู่ดี เพราะความสะดวกสบายเราก็เลยทำทุกอย่างใน Scarlet Violet ไปเลยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเราจะทำครบได้ไหม แต่ก็จะพยายามดูค่ะ ซึ่งวันนี้เป็นเริ่มงานยามดีมากเลย เพราะว่ามี เอ่อ Outbreak วิวิยังเกิดแถวๆนี้เนาะ ก็เลยอาจจะเจอน้องเยอะเป็นพิเศษ แต่ตอนนี้ไม่เจอเลยวะ อยู่ไหนวะ เออ เดี๋ยวเราจะบูตด้วยการทำแซนด์วิชนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็ทำแซนด์วิชเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้เวลาตามล่าหาวิวิยองกันเลย แต่หวังว่าอย่าเจอ shiny ตัวอื่นนะ ทรมาเลยอะจาก Queen Bee เดี๋ยวนั้นสิ โอ้ แต่จะใช้นี้พึ่ง อ่าจับจับจับ เอาไหม เดี๋ยวเราขอตัวไปหาวิวิญองก่อนนะคะว่า จะเจอ shiny ไหม เดี๋ยวจะเร่ง speed ไปถึงตอนที่หาเจอนะคะ
Two hours later.
A few moments later.
ทุกคนเราเจอเป็น shiny แล้วโอ๊ยเราลืมกดอัดเสียงอ้า โอเค มันเป็นตัวเมียเนาะเราจะเอาตัวผู้ลงมา เพื่อที่จะจับไว้ใน Love Ball Mix and Match หลับอยู่เนาะ Love Ball Love Ball Love Ball อ้าจับติด โอ้ย โล่งใจมากเลยอ่ะเออ สวยมาก ใครว่าไม่สวยนะดูดิ แต่ดูดิ แถวหนึ่ง เราจับมาได้แล้ว รู้สึกภูมิใจมากๆภูมิใจในตัวเองมากเลยอะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพรุ่งนี้จะเป็นลายอะไรกัน ยาโฮสวัสดีค่ะ และนี่ก็คือวันที่สองของการล่าวิวิญองทั้ง สิบแปด ลวดลายนะคะ และตอนนี้ก็เป็นลายที่ หก ของเราแล้ว ซึ่งเราก็จะมาหาลาย Icy Snow กันนะคะ Icy Snow หาได้บางเขตของนอร์เวย์ และตอนเหนือของแคนาดา กรีนแลนด์ ฟินแลนด์ และสวีเดนนะคะ ซึ่งกว่าจะได้มาแลกด้วยหยาดเหงื่อและเลือดเนื้อเลยนะคะ คือได้มายากมาก วิธีทำและขั้นตอนก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ก็ส่งโปสการ์ดมาจากโปเกมอนโก ตอนนี้เราก็ทำแซนด์วิชเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พร้อมที่จะออกไปล่าหาวิวิญอง ลาย Icy Snow กันแล้วนะคะ โอ้ย เออ เดี๋ยวเราก็ จะจับไปเรื่อยเอ๊ะไม่ใช่จับไปเรื่อยๆสิเขาเรียกว่าเดินหาไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอ shiny เนาะ พอเจอ shiny แล้วก็จะตัดไปถึงตอนนั้น ทุกคน เราเจอวิวิยองเป็น shiny แล้ว สวยมาก โอ้ย มันแบบตัวปีกมันสีขาวแล้วตัวมันสีขาวซึ่งมันดูยากมากๆเลยอะแล้วแบบ โอ้ย รู้สึก complete แล้วชีวิตนี้ เราก็จะจับด้วย Premier Ball นะคะ เพราะว่า match กับสีตัวแล้วก็สีปีก ในที่สุดเราก็จับวิวิยังได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สีสวยมาก สีขาว แบบว้าวมากเลยอะ โอ้ ตาแทบบอดกับมองหาแทบไม่เจอ ดูดิ มันขาวทั้งตัว ใครเขาจะแยกออกอะ โอ้จะบ้า เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ฮะ
ไปเริ่ม mini face นะคะวิวิยัง
ก็ไปไหนกันแล้วล่ะ
เอ้าเขายืนรวมตัวกันแล้ว
อ๋อ
เอ้า
เกิดแล้ว
เอ้า มาเร็วจ้ารู้ใช่ไหมจ้าสีอะไรอะไรแบบโพล่าปะ
อ่าอันนี้แบบโพล่าโพล่าโพล่า
หรือทุนด้า ไหนอยู่ไหนเอ่ยเกิดหน่อยเร็ว มีใครมีใครมีไอ้นั่นไหมแบบไอ้ N N power บัคไทยอะ มีใครรู้สูตรปะ
รู้ cherry tomato หนูมี
อ่ะมา
นี่ก็นี่ก็มีก็มี เดี๋ยวเขาไปทำด้วย
มาอ่ะมาวิ่งมา
เฮ้ยโอ้โห
ว้ายว้ายว้าย
โอ้โห ยังไม่เสร็จ ไปไม่รอดแล้วพี่ดุร้าย
มาค่ะเร็วเร็วค่ะ มาค่ะ ทำไมได้แค่สองคนนะ
แป๊บหนึ่งกำลังจอยจ้า
อีกคนเร็วๆสิคะ
อ๋อจ้ะ
<laughs> เกลืออยู่อย่างนั้นอะ โอเค็มละมั้ง
ใครใส่เกลือ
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 มันมาเอง
อย่าอย่าเอาขนมปัง
อุ๊ย
โอ๊ยใครร้อง
โอ้ย ไม่ต้องเอาขนมปังปิดใช่ปะ
ใครไม่ต้องขนมปังปิด
ได้
เออเลิศ ปักเลยค่ะปักหมุด พิกัดลับเขตพาวเดีย
เรามาจ้ะ
ฉันเยอะจัง
เราครับเรามาจ้ะ
โลมาจะฟินิช
เออโอ้ย
ระเบิด
บาสหนึ่ง
นี่นะ ตัวเนี้ย
เฮ้ยพึ่ง
ของ เฮ้ยตัวเนี้ย เธอเอาไปก่อนเลยก็ได้
เอาเลย
เกตบอลเกตบอลเกตบอลบีทบอลเกตบอลบีทบอล
อีกวันค่ะ พอดีฉันมีละ
เกต เกตบอลบีทบอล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 
เอ้า
จั่ว โอ้
แล้วนี่ไงอีกตัวนึงเจอละ
เฮ้ยอะไรวะมีแต่ มีแต่ผีเสื้อ
มีชินอีกเหรอ น่ารักออก
เออโอ้โห แม่อะไรนะ เฮ้ยใครใช้ท่าอะไร
อย่าทำร้ายผีเสื้อ อย่าแม้แต่จะคิด นักอนุรักษ์นิยม
อุ้ย
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็จับลายโพล่ามา เป็นที่เรียบร้อยนะคะ แบบไม่ใช่นี่นะคะ เพราะเรามี shiny แล้วเนาะ ก็คืออันนี้ อืม ส่วนอันที่เป็นแบบธรรมดาก็เป็นแบบนี้เนาะเดี๋ยวแนนไปจัดเด็กอีกทีหนึ่งนะคะ